สวัสดีครับนักเรียน รายการที่จะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นรายการของนักศึกษาวิชาเอกเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา เรื่องโรคไมเกรน ผลิตรายการโดยสำนักเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ท่านผู้ฟังครับ อาการปวดหัวนั้นมีหลากหลาย บ้างก็ปวดหัวตรงกลาง บ้างก็ปวดตรงขมับ มึน งง เวียนศีรษะ หรือแม้กระทั่งปวดหัวข้างเดียว ซึ่งหลายๆคนมีอาการเช่นนี้อยู่ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับอาการปวดหัว แบบนี้ว่าเกี่ยวกับโรคอะไร ลองมาติดตามฟังกันนะครับ
โอ๊ยปวดหัวจังเลยค่ะคุณครู
ปวดตรงไหนคะ ปวดมากไหมคะหนู
มันปวดตุ๊บๆอยู่ข้างเดียวค่ะ บางครั้งก็อยากจะอาเจียนร่วมด้วยค่ะ
แล้วหนูมีอาการแบบนี้มานานหรือยังคะ
เป็นๆหายๆค่ะคุณครู แต่ตอนนี้หนูปวดหัวมากเลยค่ะ
อาการแบบนี้ครูว่าเหมือนไมเกรนเลย ถ้าปล่อยไว้นานถ้าจะไม่ดี ครูพาหนูไปหาหมอดีกว่านะคะ
ค่ะ คุณครู
จากละครที่ฟังจบไป ท่านผู้ฟังทราบหรือไม่ว่าแท้จริงแล้วโรคไมเกรนมีลักษณะอาการอย่างไร และมีวิธีการรักษาหรือป้องกันอย่างไร วันนี้เราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงปาริชาติเกิดศรี แพทย์ประจำภาควิชาอายุรกรรม จากโรงพยาบาลสุโขทัยธรรมาธิราช มาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไมเกรน สวัสดีครับคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ โรคไมเกรนมีอาการอย่างไรบ้างครับ
ค่ะโรคไมเกรนเนี่ยจะมีอาการปวดศีรษะนะคะปวดแบบตื้อๆแล้วก็จะค่อยปวดขึ้นทีละน้อยนะจนกระทั่งปวดแบบรุนแรงและอาจจะมีอาการอาเจียนร่วมด้วยค่ะ
เอ๊ะคุณหมอครับ แล้ววิธีการรักษาโรคไมเกรนเบื้องต้นเนี่ยทำได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับวิธีการรักษาโรคไมเกรนเบื้องต้นนะคะก็จะทำได้โดยการทานยาแก้ปวดเพื่อลดอาการปวดศีรษะแต่มีข้อควรระวังในการรับประทานนะคะอาทิยาแก้ปวดพาราเซตามอลเนี่ยไม่ควรทานเกินห้าร้อยมิลลิกรัมต่อครั้งโดยจะเว้นระยะห่างในการรับประทานหกชั่วโมงเพื่อป้องกันการระคายเคืองกระเพาะอาหารแล้วก็เป็นอันตรายต่อตับนะคะต่อมาควรจะพักผ่อนให้เพียงพอหากอาการไม่ทุเลานะคะให้ควรไปพบแพทย์นะคะ
ท่านผู้ฟังครับ เราได้ทราบแล้วว่าโรคไมเกรนจะมีอาการปวดศีรษะปวดแบบตื้อๆและอาจมีอาการอาเจียนร่วมด้วย ส่วนวิธีป้องกันคือการทานยาและการพักผ่อนให้เพียงพอ ครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณแพทย์หญิงปาริชาติเกิดศรี แพทย์ประจำภาควิชาอายุรกรรมจากโรงพยาบาลสุโขทัยธรรมาธิราชที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไมเกรนในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เราก็ได้ทราบอาการของโรคไมเกรนและวิธีการรักษาไปแล้วนะครับ ส่วนวิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดโรคไมเกรนนั้นคือนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่นอนดึกงดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่อยู่ในสถานที่ที่มีแสงจ้ามากเกินไป ถ้ามีอาการรุนแรงก็ควรไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาต่อไป รายการนี้ขอขอบคุณแพทย์หญิงปาริชาติเกิดศรีให้เกียรติเป็นวิทยากร กลุ่มหนึ่งทับสองจัดทำบท ประทีปคำยะประสานงาน สุพรรษาภูลพินสุพัชชาสิริสุขละคร ประกิตจักรวยควบคุมเสียง ปอนลำพาวิริยมโนกำกับรายการ พัชรินทร์ปวรรณโกควบคุมการผลิต และกระผมโอภาสบุรีนอกผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ